นอนไปเลยสักพักหนึ่งแล้วทีเนี้ย มันมีเสียงอยู่ตรง หัวผม
รู้จักช่องเจ้านนท์ไหมครับ JAO เป็นว่า NON
ไม่รู้จักครับ
โอ้ยถ้ายังไม่รู้จักเนี่ยไปกดปุ่มติดตามข้างล่างนะครับผมตรงนี้ตรงนี้กดยังครับตรงนี้นะตรงนี้เลยตรงนี้
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับในเกมตกปลานะทุกคนแต่วันนี้เราจะ เล่าเรื่องแล้วก็เล่นเกมตกปลาไปด้วยคือเหตุการณ์ ผมจะบอกว่าเหตุการณ์ที่ผมเนี่ย ไปเจอเป็นเหตุการณ์ขนหัวลุกนะทุกคน คือเหตุการณ์มันเริ่มจากที่ว่าผมเนี่ยเรียนอยู่ประมาณม.4 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะเวลาเรื่องมันนานมาแล้วแหละ แล้วทีนี้ โรงเรียนเขาอะ โอ้ ได้ปลาด้วยได้ปลาหนึ่งตัวนะทุกคน ทีนี้โรงเรียนเขาเนี่ย มีการ จัด กิจกรรมเป็นค่ายเกี่ยวกับธรรมะนั่นแหละครับ ก็ให้เราไปกันผู้ชายจะแบ่งก่อนผู้ชายจะไปก่อนเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่ตามมา เขาจะไม่ให้ไปปนกันนะทุกคนเพราะว่ามันจะแบบว่ามีการมั่วสุมกันได้ นั่นแหละพอ ผมได้ไปกับผู้ชายไงก็เป็นครั้งแรก ก็ไปทั้งหมดของม.4 แล้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิดก็คือไปเสร็จปั๊บ ถึงวัด คือเราก็จะมีกระเป๋าหนึ่งใบอย่างเงี้ยเราก็แบกไป พอไปถึงวัดเสร็จปั๊บเขาก็ให้ไปรวมอยู่ที่ห้องโถงตรงกลางเลย พอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ แนะนำสถานที่ว่าเป็นที่อะไร กิจกรรมนี้ ใครเป็นคนจัดขึ้นแล้วก็จะบอกว่าจัดจะมีอะไรบ้างประมาณนั้น คือเราเนี่ย ก็เป็นตัวผู้ชายใช่ไหมทุกคนเราก็จะไปนอนที่ห้องรวม ดึงปลาขึ้นมาก่อนอึ๊บ ชวบ ได้อีกตัวหนึ่งแล้วเราก็ ทำกิจกรรมกันทุกคนทำ ก็คือตอนเช้าเนี่ยก็จะมีผมลืมบอกว่าเราไปแค่1วัน2วัน1คืน2วัน1คืนก็คือนอนแค่คืนเดียว กิจกรรมก็มีนั่งสมาธิใช่ไหมทุกคน ตอนแรกก็จะให้เราไอ้นี่ไปก่อน ให้เราถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเป็นกิจกรรมแบบว่า บรรยาย ว่าวัดนี้เป็นยังไงมีกิจกรรมให้เล่นเสริมสมาธิแล้วก็มีการนั่งสมาธิ ซึ่งก็ ทำกันไปแล้วก็เสร็จแล้วก็ประมาณตอนเที่ยงเราก็กินข้าวปกติเลย พอตอนบ่ายเนี่ยหรือตอนเย็นสุดท้ายเนี่ยก็จะมี การให้นั่งสมาธิเป็น เขาเรียกว่าจะเป็นสมาธิซึ้งๆหน่อย <laughs> เพราะว่าเขาจะบรรยายถึงเรื่องพ่อแม่ไงเพราะว่า มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็น step step เลยก็คือสุดท้ายก็จะเป็นบรรยายซึ้งๆผมว่าถามว่าดีไหมมันดีนะทุกคนเพราะว่าบางทีเราเนี่ย คือลืมไปไงว่าเราอยู่ด้วยกันมาตลอดแล้วเราลืมว่าพ่อแม่เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยไงเขาก็ไปเสริม ซึ่ง เราก็ต้องถือศีลห้าด้วยเขาลืมไปต้องมีการถือศีลห้าด้วย ศีลห้าหรือศีลแปดนะผมจำไม่ได้ว่าเราต้องงดกินข้าวเย็นนะก็คือเราก็แค่ได้กินน้ำเฉยๆปกติ นั่นแหละ ก็คือเหตุการณ์มันก็ปกติมาเรื่อยๆทุกคนนี่เรื่อยๆเลย แล้วพอตอนกลางคืนเนี่ย ผมเนี่ย คือนอนรวมกับกลุ่มผู้ชายไงแต่ที่นอนมันจะเป็น เล้าไก่เก่า แล้วมันจะมีหลังคาอยู่ตรงนี้หลังคาแล้วก็จะมีคานของหลังคาใช่ไหมทุกคน แล้วก็ตรงข้างหลังเนี่ยผมก็จะนอนเอาหูไปพาดปุ๊บมันก็จะเป็นมุ้ง โล่งๆเลยข้างหลังก็ไม่มีอะไรก็เป็นหญ้าใบไม้ต้นไม้ธรรมดานั่นแหละ ก็เราก็ทำกิจกรรมเสร็จอาบน้ำนี่เป็นน้ำแบบ น้ำร้อนนะทุกคนแต่อากาศที่นั่นหนาวมากแต่เป็นน้ำร้อนเพราะว่าเป็นน้ำจากบาดาล เฮ้ยแต่ถือว่าน้ำสะอาดเพราะว่ามันอยู่ห่างไกลจากเมืองไงเราต้องใช้น้ำบาดาลเข้ามา ก็อาบเสร็จแล้ว ก็เข้านอนกัน คือเรื่องมันเกิดอย่างที่ว่าผมเนี่ยนอนไปสักพักหนึ่งทุกคน นอนไปเลยสักพักหนึ่งแล้วทีเนี้ย มันมีเสียงอยู่ตรง หัวผม มันเป็นเสียงที่คนเดิน เดินไปเดินมาอย่างเงี้ย คือเราอะจิตใจเราอะตื่นเต้นตอนนั้นน่ะเราไม่รู้ว่าคิดอะไรไปแบบว่า คือมันเป็นเวลาประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตี 3อะตี 3มั้งคือผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาไงผมก็นอนเข้าพร้อมเพื่อนนั่นแหละแล้วก็หลับไปเลยแล้วผมเป็นคนที่ ถ้าเกิดตื่นแล้วอะจะนอนยากแล้วทีเนี้ยมันมีเสียงอะไรไม่รู้ทุกคน อยู่ตรง หัวผมอะแบบเดินผ่านไป ผ่านมาแล้วก็มีเสียงหัวใจดังแบบ อย่างเงี้ย คือ พูดไปแล้วขนลุก <laughs> นั่นแหละ แล้ว ผมก็ นอนไปเรื่อยๆ จนหลับทุกคนหลับ ถึงรุ่งเช้าอะตื่นขึ้นมาใช่ไหมผมไม่กล้าลืมตาทุกคนผมบอกเลยว่า คือ ใจเราอยากรู้แต่เราอะไม่กล้า มีแมลงปอก็ได้นะนั่นแหละทุกคน พอถึง ตอนเช้าเนี่ย ผมก็ได้ทำการ ไปหาเพื่อนไปถามเพื่อนว่าเอ้ย เมื่อคืนน่ะ เรา มีใครเจอเสียงแบบผมบ้างไหม แล้ว เพื่อนผมก็เล่าให้ฟังว่าคือเมื่อคืนนั่นแหละตอนก่อนที่มันจะนอนอ่ะมันบอกว่ามันเห็นผู้หญิงอ่ะนั่งห้อยขาอยู่ตรงคานของ หลังคาอยู่ผมว่า คือ <laughs> แล้วมันก็บอกว่ามันก็ไม่ได้กล้ามองนะมันก็แค่มองไปปุ๊บแล้วมันก็หันหลังกลับไปแล้วก็นอนเลย ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันมีได้ไงนะบางคนก็ไม่เชื่อนะแต่คือถามว่าผมเชื่อไหมผมไม่รู้นะทุกคนตอนนั้นนะผมไม่ได้กล้าลืมตานะคือผมก็ได้ยินแค่เสียงนั่นแหละแล้วก็ได้ฟังจากที่เพื่อนเล่ามา ว่าสองอย่างก็คือผู้หญิงเนี่ย มานั่งห้อยขาอยู่แล้วก็ พลิกตัวกลับไปห้อยหัวอย่างเงี้ยอยู่ตรงหลังคาตรงคาน ซึ่งที่นอนมันก็ คือมันไม่ได้มีอะไรกั้นกันไงมันก็เป็นแค่มุ้งใช่ไหมทุกคนเอ้ยไม่ได้มีมุ้งคือมันเป็นที่นอนธรรมดาเลยก็เป็น หิน แล้วก็หมอนแล้วก็เสื่อนอนแค่เนี้ยแล้วก็ผ้าห่ม นอนเรียงกันตุบๆๆๆๆเท่านั้นแหละผมก็เจออยู่ประมาณนี้พอ หลังจากนั้นนะเอ้ย โอ้โหปลาตัวเท่านี้ <laughs> มีประมาณเท่านี้แหละ ก็เหตุการณ์ในชีวิตที่เคยเจอนะเรื่อง ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าลี้ลับหรือเปล่านะทุกคน แต่บอกได้เลยว่า มีความ ก็ณตอนนั้นน่ะผมว่า น่ากลัวนะ น่ากลัว <laughs> น่ากลัวอยู่คือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรไงเราแค่ คิดว่าเฮ้ยมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้งอาจจะเป็นหนูเดินไก่เดินหรือเปล่าหรืออะไร อาจจะมีเสียงแค่หายใจเป็น อะไรก็ได้หมูเดินอะไรอย่างเงี้ย ก็ คิดไปต่างๆนานาคิดในแง่ดีไว้แล้วกันทุกคน ก็เท่านี้แหละสำหรับ เรื่องเล่าของเจ้านนท์นะครับ ผมก็มาตกปลาให้ดูง่ายๆนี่เข้ากับบรรยากาศไหม หมอกลงกับ พื้นที่ป่าเลยดูได้ยินเสียงนกเสียงกาด้วย เสียงนกเฉยๆเสียงน้ำ แล้วดูดิ มีใครมาตกปลาก็ได้นะทุกคน ใครอยากตกปลาโดยไม่ทำบาปก็มาเล่นเกมนี้ได้นะครับ <laughs> สนุกอยู่สนุกอยู่เป็นเกมออนไลน์นี่เห็นไหมฝั่งนู้นมีคนเห็นตรงนี้ก็มีคนนะ ผมวิ่งไปให้ดู มันก็มีคนเล่นอยู่แหละเขาก็มันเป็นเกมชิวๆแจกฟรีใน Steam นะทุกคนนี่ก็มีคนมาเล่นเห็นไหม สามารถเปลี่ยนคันเบ็ดได้นะครับเลือกเหยื่อได้นี่ผมก็มีเหยื่อเป็นหนอนแดง นี่ดูดิ เขาน่าจะเสียแล้วแหละเบ็ดยาวๆโอ้เบ็ดโคตรยาวอ่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับฮัลโหลเฮ้ยอย่าหลบผมดิ นี่มีสบตาให้ผมเลยนะเฮ้ยเขาดึงละเป็นไง เฮ้ยได้ปลาไหมได้ปลาไหมครับ ได้ปลาไหมครับโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้เรื่องเล่าเท่านี้แหละก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเจ้านนท์ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย